สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะฮะ BMW นะฮะ E เก้าสิบ นะครับ คันนี้จัดชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST นะฮะ ชุดท้ายนะฮะ แต่ความพิเศษอยู่คือคันนี้เราวางระบบให้เหมือน เอฟ สามสิบ นะฮะ ดูลายท่อว่าเราทำไม่เหมือนใครจริงๆ ลองดูก่อน คันนี้ฮะอาจจะใส่ part มาเต็มพิกัดนะฮะ คันนี้ของรถเต็นท์ First Car Action นะครับ ที่ขายรถแบบใน กาญจนาที่แบบ เต็นท์ใหญ่ๆฮะ มีรถกระบะเยอะมากนะฮะ แล้วมาขายซุปเปอร์คาร์ด้วย อันนี้ก็เลือกเป็นไฟให้เป็น Akrapovic นะฮะ งานที่เรา custom ที่ร้านก็ จะแข็งแรงนะฮะ ไม่เหมือนที่อื่น หมุดจะเป็นมีเนียมด้วยนะฮะ มันจะได้กันหลุดนะครับ แล้วก็หม้อเป็น EURO ARTS EXHAUST นะฮะ นี่คือความพิเศษเราจะวางชุดท้ายเนี่ยเหมือน เอฟ สามสิบ เลย ปกติแล้วไม่สามารถออกแบบนี้ได้นะครับ แต่คือเราจะทำให้ออกวางขวางได้เหมือน เอฟ สามสิบ เลยไม่ต้องจิงข้างและโยงมาฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งจะดูสวยงามกว่า เดี๋ยวไปลองดูเสียงนะฮะว่า ดูสปอร์ตแค่ไหนนะครับ โอ้ท้ายๆแวดว่ะ เนี่ยช่วง ห้าพัน แวดเลยอ่ะ ก็คันนี้นะฮะ อย่างที่บอกนะฮะ ก็จัดชุดท้ายไปนะครับ เป็นเซต A นะฮะ ให้เสียงดูแบบมีความเป็น เอ็ม เอ็ม หน่อยนะฮะ ก็เรียกว่าหล่อใช้ได้นะครับ อัตราเร่งก็ไหลลื่นนะครับ แล้วก็โดยรวมเราก็ทำจัด fitment ให้รถมันดูแบบเออออกเหมือน เอฟ สามสิบ นะฮะ ก็ดูมีความมีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ซึ่งซึ่งก็ช่วยให้ดูรถแบบดูมีเสน่ห์ขึ้นเยอะนะฮะ เพราะว่าเสียงมันมาแล้วที่เหลือก็ อัตราเร่งก็ลื่นลื่นขึ้นด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงนอกรถอีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับ BMW E เก้าสิบ นะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่เปิดกระจกก่อนนะครับ นะครับ ก็หล่อดีนะครับ สูตรนี้รับหญิงของหล่อได้แน่นอนเสียงหล่อๆอย่างนี้นะครับ สนใจนะฮะ BMW E เก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม หรือจะทุก generation นะฮะ อยากจัดชุดท่อสูตรดีๆนะครับ fitment หล่อๆแบบเราเนี่ย มาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยกับชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST ท่อสูตรรับหญิงทองหล่อครับผม ขอบคุณครับ